จากกรณีที่ลุงพลไปแย่งไมค์นักข่าวนะครับจนวันนั้นเนี่ยถือว่าเป็นข่าวใหญ่เลยนะครับเพราะว่าแทบทุกสื่อนำเสนอข่าวนี้นะครับทีนี้เนี่ยล่าสุดนะครับได้ข่าวว่านักข่าวคนนั้นเนี่ยก็มาแจ้งข้อหาเพิ่มเติมเป็นข้อหาชิงทรัพย์นักข่าวคนนั้นก็คือคุณฟ้าครับแห่งช่องอมรินทร์ซึ่งผมก็รู้จักนะครับรู้จักดีคุณฟ้าเป็นคนน่ารักนะครับอีกฝ่ายหนึ่งก็คือลุงพลเนี่ยผมก็รู้จักนะครับแล้วก็ทั้งสองฝ่ายเนี่ยเมื่อก่อนก็น่าจะคุ้นเคยกันอยู่นะครับทีนี้เนี่ยในเรื่องเนี่ยผมก็ขอวิเคราะห์ในทางกฎหมายนะครับอย่างเป็นกลางนะฮะเพราะว่าผมเองก็รู้จักทั้งสองฝ่ายนะครับแล้วผมเองเนี่ยบอกแล้วนะฮะบอกลุงพลแล้วว่าก็ไปขอโทษคุณฟ้าเขาซะนะอันเนี้ยก็ไม่รู้ว่าลุงพลไปขอโทษแล้วหรือยังนะครับแต่ล่าสุดนี้ก็เห็นได้ข่าวว่าเนี่ยนะครับมีการแจ้งข้อหาเพิ่มเติมเป็นข้อหาชิงทรัพย์ทีนี้ชิงทรัพย์เนี่ยโทษมันหนักนะครับเพราะว่าโทษมันเนี่ย คุก5ปีถึง10ปีเลยนะครับ5ปีถึง10ปีนี่ถือว่าเป็นโทษที่หนักมากนะครับ ดังนั้นนะฮะถ้าเกิดว่าเป็นข้อหานี้จริงๆเนี่ย สามารถออกหมายจับได้เลยนะฮะโดยไม่ต้องออกหมายเรียกมาก่อนนะครับ ทีนี้สิทธิ์ของคุณฟ้ามีอะไรบ้างสิทธิ์ของคุณฟ้าก็คือสามารถไปแจ้งความได้ครับแล้วก็ร้องขอให้ตำรวจเนี่ย ตั้งข้อหาได้นะครับอันนี้คือสิทธิ์ของคุณฟ้านะครับแต่ว่าทางเจ้าหน้าที่เขาตั้งข้อหามั่วๆหรือว่าตั้งข้อหาแรงกว่าที่เป็นจริงไม่ได้หรอกนะครับเพราะว่าเจ้าหน้าที่ก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่ายนะฮะเจ้าหน้าที่ก็คงต้องไปดูภาพที่เห็นอยู่นะครับแล้วก็รวบรวมพยานหลักฐานทั้งหมดแล้วก็อาจจะเรียกลุงพลนะครับมาสอบถามเพิ่มเติมนะฮะหรือว่าอาจจะแจ้งข้อหาเลยก็ได้นะครับทีนี้เนี่ย สมมตินะครับลุงพลโดนแจ้งข้อหานี้เนี่ย สำนวนเนี่ยก็ต้องขึ้นไปสู่อัยการอีกทีหนึ่งอัยการก็ต้องพิจารณาว่าลุงพลมีความผิดข้อหานี้ไหมข้อหาชิงทรัพย์เนี่ยถ้าอัยการเห็นว่าลุงพลไม่มีความผิดข้อหาชิงทรัพย์ก็อาจจะสั่งไม่ฟ้องข้อหาชิงทรัพย์ก็ได้เพราะว่าโทษมันหนักมากนะครับโทษสูงสุดนี่มันถึง10ปีเลยนะฮะ ถ้าเกิดว่าอัยการไม่แจ้งข้อหานี้เวลาขึ้นศาลลุงพลก็จะไม่มีข้อหาชิงทรัพย์นะครับแต่ว่าถ้าอัยการเห็นว่า คดีมีมูลนะครับมีหลักฐานเพียงพอก็อาจ จะแจ้งข้อหานี้กับลุงพลด้วยก็ได้ทีนี้ในความเห็นผมนะครับการจะเป็นข้อหาชิงทรัพย์ได้เนี่ยจะต้อง เข้าข่ายนะครับเป็นการลักขโมยก่อนนะครับภาษากฎหมายเรียกว่าลักทรัพย์นะครับก็คือลุงพลเนี่ยจะต้องมีเจตนาขโมยเอาไม้นั้นไปนะครับเป็นของตัวเองนะฮะ แล้วก็เจตนาขโมยเนี่ยก็จะต้องเอาไปเป็นของตัวเองด้วยนะครับถึงจะเรียกว่าลักทรัพย์นะครับส่วนจะเป็นชิงทรัพย์ได้เนี่ยก็ต้องมีการใช้กำลังประทุษร้ายก็คือเอามือไปแย่งไม้เนี่ยก็ถือว่าเป็นการใช้กำลังประทุษร้ายแล้วนะครับ ทีนี้เจตนาของลุงพลคืออะไรครับก็ต้องมาดูนะฮะลุงพลมีเจตนาที่จะเอาไม้นั้นเนี่ยไปเป็นของตัวเองหรือเปล่านะครับอันนี้ก็ต้องดูนะครับซึ่งในความเห็นผมเนี่ยลุงพลก็พูดเองนะครับบอกว่าเอามาถือหน่อยเอามาถือหน่อยนะครับก็แค่ขอไม้มาถือนะครับไม่ถึงกับที่จะเอาไม้ไปเป็นของตัวเองเลย ดูนะครับดูภาพแล้วเนี่ยนะฮะ มันก็ไม่น่าเชื่อหรอกว่าลุงพลเนี่ยจะเอาไมค์ไปเป็นของตัวเองเลยนะครับดังนั้นเนี่ยผมมองว่าถ้าหากว่าตำรวจจะตั้งข้อหาชิงทรัพย์เนี่ยผมก็มองว่าถือว่าเป็นการตั้งข้อหาที่เกินกว่าความเป็นจริงนะฮะ ในส่วนนี้นะผมยังมองไม่เชื่อนะครับว่าลุงพลมีเจตนาที่จะเอาไมโครโฟนของช่องอมรินทร์ไปเป็นของตัวเองนะครับดังนั้นน่ะในข้อหาชิงทรัพย์เนี่ยผมมองว่าลุงพลไม่ผิดหรอกนะฮะแต่ว่าก็เป็นสิทธิ์ของคุณฟ้าที่จะตั้งข้อหานี้นะครับยังไงก็ตามนะฮะเดี๋ยวติดตามรอดูเจ้าหน้าที่ก่อนนะครับว่าเจ้าหน้าที่จะออกหมายเรียกหรือว่า ในฐานะพยานหรือว่าผู้ต้องหาหรือยังไงนะครับก็คงต้องติดตามกันต่อไปครับผม